ก็นะครับทุกคนครับจากที่คลิปที่แล้วผมมานั่งเลือกชื่อคนเดียว แบบว่าให้ลูกชื่ออะไรดีให้อะไรอย่างเงี้ยอ่านตามคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยรู้แล้วนะครับทุกคนครับลูกผมเนี่ยน่าจะคลอดประมาณเดือนเอ่อเดือนตุลานะครับทุกคนครับผมเนี่ยเกิดวันที่สี่ตุลานะครับผมแล้วหมอเนี่ยเขาก็บอกว่าลูกผมเนี่ยอาจจะเกิดวันเดียวกับผมนะครับก็คือวันที่สี่ตุลาเหมือนกันเออมาเดี๋ยวผมจะมาลองไล่อ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วก่อนนะครับนี่น้องคนนี้บอกว่าลูกสาวเนี่ยชื่อเฟด้าลูกชายชื่อเฟก้าโอ้ไม่สับสนหรอเวลาเราเรียกเพี้ยนๆแบบเฟด้าทั้งเฟด้าทั้งเฟก้าเนี่ยหันมาเลย
คนแรกที่ชื่อเฟด้าคนที่สองน่าจะชื่อกีตาร์
ผู้ชายชื่อกีตาร์ได้ไหมอะได้เนาะโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาเฉลยชื่อลูกของผมกันเลยนะครับโอเคครับลูกชายของผมนะครับนั้นชื่อ เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับแล้วก็เจ็ดโหลด้วยนะครับทุกคนปกติเดี๋ยวนี้ชอบลืมเจ็ดโหลทุกทีเลยนะครับทุกคนในวันนี้นะครับทุกคนเราก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับก็พี่กี้เนี่ยก็กลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่ผมไปรับพี่กี้แล้วก็เซอร์ไพรส์พี่กี้รถไฟฟ้าคันใหม่นะครับทุกคนก็สามารถตามไปดูได้แล้วนะครับตรงตัวไอตรงนี้เลยนะครับคลิปนั้นสนุกมากๆนะครับผมทำตัวแบบสะกดรอยตามพี่กี้ครับทุกคนแล้วก็แบบว่าแกล้งปาดหน้าแล้วก็แกล้งลงมาหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็สนุกมากๆนะครับในคลิปนั้นก็เป็นการเซอร์ไพรส์พี่กี้แบบ hardcore นะครับคนตามไปดูได้นะครับก็นะครับทุกคนครับจากที่คลิปที่แล้วผมมานั่งเลือกชื่อคนเดียวแบบว่าให้ลูกชื่ออะไรดีให้อะไรอย่างเงี้ยอ่านตามคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยรู้แล้วนะครับทุกคนครับว่าจะให้ลูกคนที่สองของเราเนี่ยชื่ออะไรนะครับทุกคนเออเอาเป็นว่านะครับถ้าใครอยากรู้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมหากใครดูในแฟนเพจฝากกดแชร์กันด้วยนะครับโอเคโทรมาเลยครับ โอเคครับทุกคนครับก็ก่อนที่เราจะไปรู้ชื่อลูกกันนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับว่าเอออยากให้ลูกผมชื่อนั้นชื่อนี้ชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะขอบคุณทุกคนมากๆที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผมตอนนี้นะครับทุกคนก็ก่อนจะไปรู้กันอยากจะมาอัปเดตน้องคนที่สองนิดนึงนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับหากใครที่ยังไม่รู้เพศนะครับก็เป็นเพศชายนั่นเองครับทุกคนตอนนี้ท้องกี่เดือนแล้ว
แปดเดือน
แปดเดือนนะครับผมก็ลูกผมเนี่ยน่าจะคลอดประมาณเดือนเอ่อเดือนตุลานะครับทุกคนครับผมเนี่ยเกิดวันที่สี่ตุลานะครับผมแล้วหมอเนี่ยเขาก็บอกว่าลูกผมเนี่ยอาจจะเกิดวันเดียวกับผมนะครับก็คือวันที่สี่ตุลาเหมือนกันเออถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากให้ลูกชายเกิดวันเดียวกับผมนะครับเพราะว่าแบบจะได้จัดงานวันเกิดทีเดียวไปเลยแล้วก็การที่แบบคนเราจะเกิดวันเดียวกันนะพ่อลูกเกิดวันเดียวกันมันเป็นอะไรที่ยากอยู่นะทุกคนเออแต่ว่าถ้าสมมติว่าพี่กี้เนี่ยคลอดธรรมชาตินะครับเราก็ต้องลุ้นอีกทีหนึ่งว่าต้องผ่าคลอดนะครับผมแต่ว่าพี่กี้เนี่ยจะคลอดแบบไหน คิดไว้ยัง
คลอดเอง
คลอดเองนะครับอันนั้นก็ต้องลุ้นกันว่าจะได้คลอดวันไหนนะครับผมประมาณนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมเออมาเดี๋ยวผมจะมาลองไล่อ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วก่อนนะครับเพราะว่าหลายคนนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาหลายชื่อมากๆเดี๋ยวไม่อ่านเดี๋ยวจะน้อยใจนะครับว่าจะให้ลูกผมชื่ออะไรบ้างนะครับทุกคนชื่อใหม่ๆเนี่ยก็จะมีคนนี้ครับก็คอมเมนต์มาว่าชื่อลีโน่นะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยบอกว่าอยากจะได้ชื่อลูกแบบสองพยางค์นะครับผมก็เลยชื่อลีโน่นั่นเองครับทุกคนเออแต่ว่าก็เป็นไงลีโน่ work ไหม
อืม ไม่แปลกแปลก
ก็ มันชื่อมันแปลกๆเนาะแต่ว่ามันก็
ชื่อที่แกเลือกมายิ่งแปลก
เฟด้านี่คือแบบแปลกแปลกสุดเลยนะครับทุกคนว่า
ชื่อฟาโล
ฟาโลอ่ะนี่น้องคนนี้บอกว่าลูกสาวเนี่ยชื่อเฟด้าลูกชายชื่อเฟก้าโอ้ไม่สับสนหรอเวลาเราเรียกเพี้ยนๆแบบเฟด้าทั้งเฟด้าทั้งเฟก้าเนี่ยหันมาเลยนะครับว่าเอ้ยสรุปว่าเรียกใครด้าหรือก้านะครับทุกคน
เฟอร์รารี่
น้องเฟอร์รารี่เหรอ
เฟอร์กี้เขาบอกแล้วก็อะไรชื่อซาต้าในเอาวีใช่ปะ
ส่วนคนนี้นะครับตั้งชื่อให้ลูกผมว่าชื่อน้องแนปปี้
ชื่อเหมือนตัวการ์ตูนในอะไรสักอย่าง
เออมันเป็นดูแปลกๆเนาะ
ไม่แปลกหรอกแกชอบชื่อแปลกๆแก
คนนี้ชื่อน้องโอเว่นนะครับทุกคนครับเออจากโอเว่นเนี่ยที่แบบคนชื่อโอเว่นเนี่ยเยอะเยอะอยู่นะส่วนคนนี้ชื่อน้องไดก้านะครับผมคล้องจองกับเฟด้าโอ้ยโอเคนะน้องไดก้านะครับผม
ชื่อกาฟิลครับ
กาฟิลชื่อเพราะนะแต่ว่าแบบมันไม่คล้องจองกับเฟด้าเฟด้ากับกาฟิลมันก็ดูห่างกันไปหน่อยนะครับน้องวินเนอร์นะครับผมก็ไม่คล้องกับเฟด้า
ในเกม
แต่เออแต่ว่ามันก็เพราะอยู่นะครับ
โซเฟิร์ส
น้องโซเฟิร์สเดี๋ยวนะชื่อน้อง เอ ดี เออแล้วก็น้อง อี คิว โอ้โหก็ไม่คล้องจองกับเฟด้าอยู่ดีอ่ะเออก็แต่ชื่อเพราะๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
คนแรกที่ชื่อเฟด้าคนที่สองน่าจะชื่อกีตาร์
กีตาร์เหรอผู้ชายชื่อกีตาร์ได้ไหมอ่ะได้เนาะ
ชื่อนี้ตั้งนานแล้ว
โห ก็โหเยอะมากเยอะมากๆเยอะมากๆขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับผมก็หากมีกิจกรรมอะไรในช่องอีกแล้วถ้าทุกคนจะอยากรู้เนี่ยก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ที่ Facebook ส่วนตัวหรือ Facebook Fanpage ของ MNJ TV นะครับผมจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ คลิปยังไม่จบนะครับผมใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์ให้กับผมคนละหนึ่งไลค์ด้วยแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมคนละหนึ่งติดตามด้วยนะครับใครที่กดติดตามแล้วมันไม่แจ้งเตือนให้กดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็เลือกเป็นทั้งหมดด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปและจะได้แจ้งเตือนตรงเวลาเป๊ะๆนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมช่วยกันหน่อยนะครับผมก็ได้มีกำลังใจในการทำช่อง MNJ TV ให้อัปเกรดมากยิ่งขึ้นนะครับหากใครอยากสนับสนุนกันเพียงแค่กดไลค์กดติดตามเท่านั้นเองครับฝากด้วยนะครับโอเคไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยครับ
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาเฉลยชื่อลูกของผมกันเลยนะครับที่พวกผมคิดกันไว้นะครับผม
แกคิดเขาไม่ได้ คิด
อ่าใช่ผมคิดนะครับ
ชื่อแต่ละชื่อคือพี่เนมคิดหมดเลย
ชื่อเล่นเนี่ยผมคิดหมดเลยแต่ว่าถ้าชื่อจริงเนี่ยก็คือคุณพ่อพ่อแม่ตั้งนะครับผมอะไรอย่างนี้ครับพ่อแม่ของผมพ่อแม่ของพี่กี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเขาตั้งนะครับส่วนผมจะให้ลูกชื่ออะไรนั่นหรอลูกสาวเนี่ยชื่อเฟด้าซึ่งได้มาจากการ์ตูน Attack on Titan ใช่ไหม
ใช่
เฟด้าเนี่ยก็คือจะเป็นอตอนนั้นนะผมอะชอบพี่สาวของคริสตอเรียก็คือฟรีด้านะครับฟรีด้าฟรีดนะครับผมซึ่งเขาเป็นคนที่ถือครองพลังของราชาไททันอะไรอย่างนี้ไว้ผมก็เลยชอบตัวละครตัวนี้เป็นผู้หญิงที่สวยนะครับผมนะครับแล้วก็ถูกแย่งชิงพลังไปนะครับตอนที่พ่อของเอเลนเนี่ยไปแย่งชิงพลังเพื่อจะไปช่วยคนในเกาะสวรรค์นั่นเองแต่ว่าตัวละครเนี่ยชื่อฟรีด้าใช่ไหมแต่ทำไมลูกถึงชื่อเฟด้าใช่ไหมฟรีด้าเนี่ยผมรู้สึกว่าเรียกยากไปหน่อยก็เลยแบบเอาเป็นเฟรด้าก็จะรู้สึกว่าเออเรียกง่ายขึ้นหน่อยนะครับทุกคนก็เลยเป็นชื่อน้องเฟรด้านั่นเองนะครับผมส่วนลูกชายแน่นอนครับผมก็ต้องเอามาจากอนิเมะเหมือนกันนะครับเป็นอนิเมะที่ผมชอบเป็นอันดับสองในดวงใจนะครับทุกคนครับอันดับสอง
อันดับหนึ่งคือใครคือ
เอ่ออนิเมะที่ผมชอบอันดับหนึ่งก็คือโตเกียวกูลนะครับอันดับสองเนี่ยถ้าใครที่ติดตามผมจริงๆแล้วนะครับลองคอมเมนต์ดูว่าคือเรื่องอะไร แน่นอนครับคือ Attack on Titan นั่นเองก็
ไม่ใช่วันพีซเหรอ
อันดับวันพีซนี่อันดับโอ้อันดับไกลๆเลย
อันดับแรกโตเกียวกูลเหรอ
วันพีซ อันดับแรกโตเกียวกูลอันดับสอง Attack on Titan อันดับสามอะไร
ไม่รู้แบ็คโคเวอร์
Black Clover นี่ก็ไม่ไม่เอาเป็นว่าเรามาเรื่องอนิเมะที่หลังแล้วกันแต่นะครับลูกของผมเนี่ยก็ชื่ออยู่ใน Attack on Titan เหมือนกันแต่ตอน
ไม่อยู่ในวันพีซไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกจะเป็นชื่อในวันพีซ
อ๋อ
นะแต่ว่าเปลี่ยนจากวันพีซกลายมาเป็น Attack on Titan ได้ยังไง โอเคครับลูกชายของผมนะครับนั้นชื่อ ฟาลโก้นั่นเองครับทุกคนนี่ตอนผมตั้งไว้แล้วว่าอยากให้ลูกชายชื่อฟาลโก้นะครับทุกคนเพราะว่าลูกสาวชื่อเฟด้าเฟด้ากับฟาลโก้ไงรู้สึกเข้ากันดีนะฟอร์ฟันเฟด้าฟาลโก้ฟาลโก้เฟด้า
ไม่ฟาโก้
ฟาลโก้
ไม่ฟาโก้
สรุป
สระอา
สรุปจะเอาฟาหรือเอาฟา
ฟามันเรียกยาก
ฟาโก้เหรออันนี้ตกลงกันในคลิปเลยนะครับทุกคน เอาฟาโก้นะ โอเคก็คือตัวละครฟาโก้เนี่ยก็จะมีอยู่ในวันพีซด้วยนะครับผมก็คือเป็นตัวละครที่เป็นหัวหน้าโจรสลัดหนวดขาวนั่นเองก็คือเป็นกัปตันเรือนะครับซึ่งตอนนี้แบบตัวสีฟ้าเป็นนกอมตะนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งก็เท่เหมือนกันส่วนฟาโก้ใน Attack on Titan เนี่ยก็จะเป็นเอ่อเป็นคนที่สืบทอดพลังมาจากแกลิอาร์ตนะครับซึ่งแกลิอาร์ตเนี่ยเขาตายใช่ไหมแล้วก็ฟาโก้เนี่ยเขากลายเป็นไททันแล้วไปกินแกลิอาร์ตก็เลยได้พลังไททันกามมานะครับก็เลยกลายเป็นไททันนกเอ้ย spoil ใครที่ยังไม่ดูนี่แย่นะครับทุกคนนะครับฟาโก้เนี่ยก็จะเป็นอ่าอยู่ใน Attack on Titan แล้วก็ One Piece เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าแต่ละสองตัวนี้มันจะแตกต่างกันที่ฟาโก้กับฟาโก้นะครับทุกคนอืมตอนแรกฟานะตอนนี้พอพี่กี้มาเป็นเป็นฟาแล้วนะครับผมเป็นฟาโก้ เฟด้ากับฟาโก้นะครับเออแต่ฟาเนี่ยมันก็จะเข้ากว่าเพราะว่าด้าเป็นสระอาฟาเนี่ยมันก็เป็นสระอาเหมือนกันนะครับเฟด้าฟาโก้เออใช่ไหมแต่ว่าถ้าฟาโก้เนี่ยมันก็ดูกระชับไง อืมอาจารย์ลูกชายผมก็เลยชื่อฟาโก้นั่นเองครับทุกคนเออไม่ไม่น่าซ้ำเนาะไม่น่าซ้ำกับใครแต่ถ้าชื่อโก้เนี่ยเยอะแต่ว่าถ้าฟาโก้เนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีเนาะ
โกโก้
โกโก้คือเฟด้ากับโกโก้
<laughs> โกโก้ชื่อหวานหวานเลยเนาะ
เฮ้ย
อะไรอะ
แล้วคนชื่อโกโก้ไม่ไม่สะดุ้งเหงงนิกนิกนึงจะบอกจะชื่อเล่นนะครับแต่ชื่อจริงเนี่ยก็ไม่ได้บอกนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อีกไม่นานนะครับน้องเฟด้าเนี่ยก็จะกลับมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปรับเร็วๆนี้นะครับผมจะได้อยู่กับน้องเฟด้าน้องเฟด้าจะกลับมาอยู่กรุงเทพแล้วนะครับทุกคนแล้วก็นะครับทุกคนผมอยากจะบอกว่าน้องเฟด้าเนี่ยเขาก็รักน้องฟาโก้มากๆนะครับทุกคนเพราะว่าขนาดอยู่ในท้องเนี่ยยังมาจุ๊บท้องเลยเรียกน้องไปแล้วนะน้องน้องน้องอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าตอนที่ฟาโก้คลอดเฟด้าน่าจะขวบห้าเดือนพอดีนะครับผมตั้งใจให้ของขวัญเฟด้าตอนอายุสองขวบตั้งใจให้ของขวัญเฟด้าชิ้นใหญ่มากๆนะครับผมตอนสองขวบ
อะไรอ่ะ
ก็นะครับทุกคนครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามชมกันมาถึงตอนนี้นะครับผมอย่าก่อนจะไปนะครับผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่าทุกคนชอบชื่อฟาโก้หรือเปล่านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย